เนื้อหาเพียบข้อมูลดีสาระแน่นที่ Collector Coin Channel สวัสดีครับพบกับผมสมโพธและทีมงาน Collector Coin Channel เหมือนเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเหรียญวิจัยข้าวนานาชาติ หรือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ 5 มิถุนายน 2539 เริ่มที่รายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันเลยนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ลำลอง มีกล้องถ่ายรูปคล้องที่พระศอ ทรงแผนที่ไว้ที่ซอกพระกร ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปด้านหน้าของเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า เหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ 5 มิถุนายน 2539 เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย และข้อความบอกราคาว่า 10 บาท โดยมีลายดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง ลักษณะเหรียญมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม ราคาณวันประกาศใช้ 10 บาท ประกาศใช้เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2540 จำนวนผลิต 5 ล้าน 11 เหรียญ เหรียญนี้ถูกออกแบบโดยคุณไพฑูรย์ศรี ณ เชียงใหม่ และปั้นแบบโดยคุณธรรมนูญแก้วสว่าง และคุณยงยุทธ ยงไพบูลย์ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ หากผู้ชมท่านใดต้องการติชมหรือมีข้อเสนอแนะ รบกวนฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่อง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมสมโพธและทีมงาน Collector Coin Channel สวัสดีครับ